ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง เตรียมการรับมือกับวิญญาณร้าย ด้วยการทำสิ่งนี้ แล้วจะรอดพ้น วิญญาณร้ายไม่อาจทำร้ายได้เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกผีสิงเป็นเวลานานถึงสามปี สร้างความทุกข์ใจให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ จนได้มาพึ่งบารมีของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอให้ท่านเมตตาช่วยลูกของเขา ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ด้วย และก็เป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง เมื่อหลวงปู่ทำสิ่งนี้ เพียงไม่กี่อึดใจ ก็สามารถส่งดวงวิญญาณนี้ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเรา ได้เผยแพร่เรื่องราวธรรมะ เพื่อเป็นธรรมทานให้แก่ทุกท่านต่อไปนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่ง อยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่กันมาด้วยความปกติสุข กระทั่งวันหนึ่ง ลูกสาวคนหนึ่งไปทำธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ล้มฟุบลงไป เหมือนคนหมดสติกระทันหัน พ่อแม่ญาติพี่น้องพากันตระหนกตกใจ รีบเข้าไปประถมพยาบาลเป็นกลหน ครั้นลูกสาวฟื้นคืนสติ กลับมีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากเดิม ดุจคนละคนเลย แววตาขุ่นขวางน่ากลัวเวลาเอ่ยปากพูดออกมา น้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นแหบห้าว ประหนึ่งเป็นเสียงผู้ชาย รวมทั้งถ้อยคำวาจา ดุจเป็นผู้อื่นพูด มีการเรียกเอาอาหารสด อาหารคาวมากินอย่างมูมาม คล้ายกับอดอยาก หิวโหยมาช้านาน พ่อแม่เห็นลูกสาว มีกิริยาอาการผันแปรไปอย่างกระทันหัน อีกทั้งยังพูดกันไม่รู้ความ ดุจเสียสติ ก็รู้แน่ว่าคงมีวิญญาณร้ายมาเข้าสิง จึงออกไปตระเวนหาหมอผี ผู้มีวิชาอาคมขลัง มาขับไล่วิญญาณที่เข้าสิงให้ออกไป เมื่อหมอผีเข้ามาถึงบ้าน เริ่มทำพิธีไล่ผีด้วยกฤษยาคม ผีที่เข้าสิงลูกสาวก็รีบถอดถอนหนีออกไปง่ายๆ ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง โล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุร้ายคงจะยุติลงเพียงเท่านี้ ที่ไหนได้อีกไม่กี่วันต่อมา วิญญาณร้ายหรือผีตนเดิมก็มาเข้าสิงลูกสาวอีกครั้ง คราวนี้ถึงกับประกาศว่ามันคือวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อลูกสาวเจ้าของบ้านรายนี้เดินผ่านไป มันก็เกิดความพอใจรักใคร่ต้องการได้ไปเป็นเมีย และตั้งใจเอาไปเป็นเมียให้ได้ คราวนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องของหญิงสาว ก็ยิ่งตื่นตระหนกตกใจ เพราะถ้าผีตายโหงที่มาเข้าสิงถึงขั้นจะเอาลูกสาวตนไปเป็นเมียเช่นนี้ก็เท่ากับวิญญาณร้ายมีเจตนาจะกระทำให้ถึงตายแน่ๆผู้เป็นพ่อแม่พยายามพูดจาอ้อนวอนกับวิญญาณผีตายโหงที่สิงร่างลูกสาวให้ละเว้นเจตนาซึ่งเป็นทุจริตคิดร้ายนี้เสียแต่วิญญาณของผีตายโหงไม่สนใจใยดียังยืนกรานตามความประสงค์ของมันไม่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่ของหญิงสาวก็ต้องตระเวนหาหมอผีผู้มีไสยเวทอาคมขลังมาขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างกายของลูกสาวทั่วทุกทิศแต่ไม่มีผู้ใดกระทำได้สำเร็จเด็ดขาดแม้แต่รายเดียว หมอผีบางคนมีวิชาอาคมยังไม่แก่กล้าวิญญาณผีตายโหงยิ่งไม่ยำเกรงแม้แต่น้อยจะเสกคาถาศาสตร์น้ำมนต์เข้าใส่อย่างไรมันก็วางเฉยจนฝ่ายหมอผีต้องยอมแพ้ไปเองถ้าหมอผีผู้ใด มีพลังวิชาอาคมเข้มขลังวิญญาณร้ายก็จะรีบถอนออกจากร่างหญิงสาวที่มันปรารถนาจะได้เป็นเมียไปง่ายๆทำทีคล้ายกับเกรงกลัวอำนาจเหลือหลายแต่พอหายไปสักพักมันก็จะย้อนกลับมาสิงใหม่ที่น่าประหลาดก็คือแม้หญิงสาวจะมีพระเครื่องรางของขลังได้สายสิญจน์ลงอาคมติดตัวเต็มคอเต็มแขนเพื่อคุ้มครองปกป้องอย่างไร วิญญาณผีร้ายก็ยังเข้ามาสิงจนได้น่าเวทนาหญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ ที่วิญญาณผีตายโหงจับจ้องหมายปองชนิดที่ไม่ยอมเลิกลาทำให้เธอแทบจะเสียสติด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาสิงอีกเมื่อไหร่ เวลาที่ถูกผีสิงหญิงสาวมีอาการเหมือนคนหมดสติไม่รู้ตัวว่าได้กระทำอะไรลงไปบ้าง ตราบกระทั่งวิญญาณผีตายโหงออกไปเมื่อใด เมื่อนั้นสติสัมปชัญญะจึงจะกลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม เป็นเวลานานถึงสามปีเต็มๆที่หญิงสาวถูกวิญญาณผีร้ายเข้าสิงไม่ขาดระยะสภาพของเธอผู้นี้ไม่ผิดกับคนที่ตกเป็นทาสของผีตายโหงซึ่งจะมารังควานเป็นพักๆชนิดไม่มีทางหลบหนีไปไหน เพราะไม่ว่าจะแอบซ่อนอยู่ที่ใด วิญญาณร้ายก็ติดตามไปเข้าสิงจนได้ กระทั่งผู้หญิงหวาดผวาไม่เป็นอันกินอันนอนร่างกายผายผอมทรุดลงอย่างน่าใจหายและภาวะน่าพลันพรึงดังกล่าวจึงได้กดดันบีบครั้นครอบครัวนี้ให้เผชิญกับความทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัส ผู้เป็นพ่อโกรธแค้นวิญญาณผีตายโหงที่มารังควานลูกสาวไม่ยอมเลิกถึงกับระเบิดโทสะออกมาขู่ว่าจะยิงผีร้ายให้แหลกกระจายคามือแทนที่วิญญาณซึ่งมาเข้าสิงลูกสาวจะหวาดหวั่นพรั่นพรึงมันกลับเยาะเย้ยท้าทายให้ยิงได้เลย เพราะถ้ายิงมันก็เท่ากับยิงลูกสาวตัวเองจะกล้าทำละหรือการที่วิญญาณผีตายโหงมาเข้าสิงหญิงสาวอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานเช่นนี้โดยไม่มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆมาขัดขวางมันได้ อาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมที่เธอผู้นี้กับวิญญาณของผู้ชายผู้ถูกยิงตายมีกรรมพัวพันต่อกันและถึงวาระที่จะต้องชดใช้ จึงไม่สามารถสกัดกั้นหรือหยุดยั้งทุกกรณีและหากไม่ได้รับการช่วยเหลือให้ผ่อนคลายหลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้ก็เชื่อได้แน่ว่าหญิงสาวคงต้องถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอนหรือเหตุที่เกิดนี้อาจเนื่องจากวิญญาณผีตายโหงเพราะถูกผู้อื่นยิงตายเสียชีวิตเพราะกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุไข วิญญาณจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนไม่รู้จะไปทางไหนประกอบกับจิตที่หลงมัวเมาอยู่ในกามตัณหามีความอยากในกิเลสราคะรุนแรงจนไม่อาจแยกผิดชอบชั่วดีได้ไม่รู้ว่าตนกับหญิงสาวอยู่กันคนละภพภูมิ มีอัตภาพที่แตกต่างกันครั้นมีความปรารถนาในหญิงสาวที่ตนพึงพอใจจึงกระทำทุกวิถีทางจะครอบครองเป็นของตนแม้กระทั่งพยายามเบียดเบียนจะเอาชีวิตหญิงสาวให้ได้แต่วาสนากรรมดีของหญิงสาวผู้นี้ยังมีอยู่วิญญาณผีตายโหงจึงทำลายล้างชีวิตเธอไม่ได้และคล้ายดังเป็นวาระที่หญิงสาวจะหลุดพ้นจากเงื่อมงำของวิญญาณร้ายได้มีคนรู้จักกับพ่อของหญิงสาวมาบอกว่าควรไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดูพรหมปัญโย วัดสแกเถิดเพราะท่านเป็นพระเถระที่มีจิตตานุภาพสูงมากอาจจะช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมานที่ย่ำยีบีทาลูกสาวจากวิญญาณร้ายได้ผู้เป็นพ่อจึงตกลงใจ เดินทางไปที่วัดสแกทันทีวันที่ผู้เป็นพ่อหญิงสาวซึ่งถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงไปถึงวัดสแก หลวงปู่ดูกำลังพูดคุยอยู่กับศิษย์คนหนึ่งของท่าน พ่อหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจึงเข้าไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ก็ทักทายปราศัยถามไปว่า อยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไร ถึงได้มาที่นี่ ชายผู้แบกความทุกข์เรื่องของลูกสาว ก็เล่าเนื้อความถวาย ที่มีวิญญาณผีตายโหงมารังควานลูกสาว ให้ท่านฟังโดยละเอียด ลงท้ายด้วยการขอความเมตตาจากท่าน ช่วยกรุณาเปลื้องทุกข์ให้ด้วยเถิด หลวงปู่นั่งรับฟังเงียบๆ เมื่อทราบจุดประสงค์ของผู้เป็นพ่อหญิงสาวที่ถูกผีสิง ท่านจึงหันไปบอกลูกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆว่า แกช่วยเขาที เอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม กระทำความเพียรทางจิตกับหลวงปู่มานานพอสมควร จึงเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่ ก็ประนมมือรับคำ พ่อหญิงสาวรีบนมัสการ เรียนถามหลวงปู่ว่า จะให้นำตัวลูกสาวมาที่วัดนี้หรือไม่ หลวงปู่ตอบสั้นๆว่า ไม่ต้อง จากนั้นหลวงปู่และศิษย์ของท่าน ก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิสงบจิตพร้อมๆกัน ณที่ตรงนั้น มิได้เคลื่อนย้ายไปไหน หรือให้จัดเครื่องสักการะบัตรพลี มาประกอบพิธีอย่างใดเลย แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียน ก็ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียว พ่อของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย แอบคิดลังเลสงสัยว่า หลวงปู่ดูจะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นพิธีกรรมอันเข้มขลัง ดังเช่นที่เคยเห็นพวกหมอผี มีวิชาอาคมกระทำกันมา เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจเสียด้วยซ้ำ หลวงปู่ดูก็พูดขึ้น เพื่อบอกกับลูกศิษย์ของท่านว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวด รับบุญข้า ให้โมทนาสา จะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผี ไม่ใช่เอาเมียคน รับบุญไป จะได้เมียนางฟ้าเยอะแยะ ดูด้วยว่าผีตนนั้นรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งลงสงบนิ่งอยู่ในสมาธิ คงจะติดต่อกับหลวงปู่ดูโดยจิต จากนั้นหลวงปู่ก็กล่าวขึ้นอีก รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาละหมดเรื่อง พ่อของหญิงสาวที่ถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงเป็นพักๆ นานถึงสามปี แม้จะเคารพหลวงปู่ดูเพียงไร ก็ยังไม่วายลังเลสงสัยว่า บารมีธรรมของหลวงปู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านประกอบพิธีที่ชวนให้เกิดความขลังอย่างใดเลย อีกทางลูกสาวก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กิริยาอาการที่วิญญาณผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นลูกสาวคนไหนของตนที่ถูกผีสิง เมื่อเป็นเช่นนี้ผีตายโหงมันจะหวาดกลัวหวั่นระยอหลวงปู่ดูถึงกับยอมสละหนีไปจากลูกสาวง่ายๆหรือ เมื่อหลวงปู่ดูและศิษย์ถอดจิตจากสมาธิผ่อนคลายอิริยาบถแล้วศิษย์ของท่านก็บอกกับชายคนนั้นว่าตอนนี้เขาไปเกิดแล้วผีเป็นเหตุลุงกลับบ้านไปลองดูถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไรแสดงว่าหายผู้เป็นพ่อของหญิงสาวเคราะห์ร้ายก้มกราบหลวงปู่ดูด้วยความปิติยินดีและนมัสการกราบลากลับไปบ้านตนที่อำเภอนครหลวง เวลาผ่านไปเกือบเดือนชายคนเดิมก็เดินทางมาที่วัดสแกอีกเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ดูด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วรายงานให้หลวงปู่ทราบว่า ลูกสาวหายดีแล้วครับตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลยเพราะหลวงปู่เมตตาไว้ครับบารมีธรรมของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เรื่องวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงหญิงสาวอยู่อำเภอนครหลวงที่นำมาเสนอไว้ณที่นี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงจิตตานุภาพเป็นอัศจรรย์ของผู้บำเพ็ญธรรมระดับสูงและบ่งชี้ให้รับรู้อีกประการหนึ่งนั่นคือ วิญญาณของผู้ที่ตายไปในลักษณะไม่ปกติตายเพราะกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุไขวันตายของตนย่อมไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปไม่ได้จึงต้องวนเวียนทุกข์ทรมานอยู่ในนิมิตของวิญญาณที่คาบเกี่ยวกับโลกมนุษย์อีกทั้งยังมืดมัวด้วยกิเลสตัณหาหลงอยู่ในโมหะอวิชชา ไม่ยอมรับรู้ตามความเป็นจริงว่า ตนเองตายไปแล้วมีอัตภาพผิดแผกแตกต่างจากมนุษย์ไม่อาจสามารถสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ทุกกรณี เหตุนี้เมื่อมีกิเลสกามฟูขึ้นมากับหญิงสาวที่ตนหมายปองจึงได้ตามรังควานสร้างทุกข์ให้แก่ผู้อื่นนานถึงสามปี หากมิใช่บารมีธรรมของหลวงปู่ดูที่แผ่เมตตาให้วิญญาณของผีตายโหงวิญญาณนี้คงไม่พ้นจากสภาวะที่จมอยู่ในห้วงกิเลสที่รัดตึงเอาไว้ส่วนที่จะไปผุดเกิดในภพภูมิใดต่อไป ก็คงเป็นไปตามยถากรรมของตนสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ